พาลูกนอนกลางวันเกือบจะหลับไปพร้อมกับลูก สามีก็ดันโทรมาบอกว่าให้มาเลื่อนรถให้หน่อย เพราะว่าใกล้จะถึงบ้านแล้ว จากที่สามีจะต้องไปเคลียร์บ้านเก่า 5 วัน แต่เสร็จเร็วกว่าที่คิดไว้วันหนึ่งนะคะ คือดีใจมาก
มีคนกลับมาช่วยเลี้ยงลูกแล้ว เราเลี้ยงลูกกันเองสองคนมาตลอดนะทุกคน เวลาที่สามีเลิกงานมาเขาก็จะมาช่วยเลี้ยงลูก แต่เวลาที่เขาไม่อยู่บ้านกิฟก็จะดูลูกเองตลอด 24 ชั่วโมง 4 วันนี้มันเหนื่อยมากเลยนะทุกคน แต่มันก็เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขนั่นแหละ ที่ได้เห็นลูกเติบโต มีพัฒนาการที่ดีในทุกๆวันนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายของการขนของย้ายบ้านของครอบครัวเราแล้วนะคะ
ภายในรถบ้านเราก็ท้ายกระบะก็เต็มไปด้วยของอีกเช่นเคย สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเลยนะทุกคน คือเวลาที่สามีใช้โบกรถ
ยิ่งเป็นรถบ้านด้วยแล้ว นางโบกอย่างดิฉันต้องตะโกนอยู่หลายรอบกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางนะคะ เป็นเหมือนกันบ้างไหมว่าเราอะขับรถได้ แต่พอให้มาโบกรถอะมันจะงงกับทิศทางมากเลยนะทุกคน
จริง ๆ ถ้ามีพื้นที่กว้างพอนะคะ สามีเขาก็จะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราหรอก เขาก็จะจอดของเขาเองได้นะคะ เด็กๆก็ได้เวลาตื่นแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้ตัวกันหรอกว่าพ่อกลับมาถึงบ้านแล้ว
I'm a big girl.
Big girl.
<laughs> I'm big girl.
Again? Uh-oh. Drop the biscuit.
พ่อกลับมาถึงบ้านก็จะต้องอุ้มลูกให้เท่ากันนะคะ เรแกนก็รอให้พ่ออุ้มอยู่นะทุกคน แต่ว่าฟิโอน่าสงสัยคิดถึงพ่อมาก
ตามติดพ่อไม่ห่างเลย
ที่คนเคยบอกว่าลูกสาวจะติดพ่อลูกชายจะติดแม่ บ้านนี้ confirm เลยว่าแม่นความคักนะคะ เย็นนี้เราก็ออกมาซื้อของกินเข้าบ้านกันนะคะทุกคน ที่รอให้สามีพาออกมานี่ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะ แต่มันยังจำทางยังไม่ได้ทุกคน ที่ Idaho Falls ที่นี่นะคะ ทุกคนเขาจะมีวงเวียนเยอะมาก ช่วงนี้เวลาที่กิฟขับรถก็จะให้สามีนั่งข้างๆนะคะ เพราะว่าถ้าออกมากับลูกแล้วก็เปิดแผนที่ไปด้วยนะ กิฟก็กลัวว่ามันจะเกิดอันตรายเนาะ สามีก็แซวนะคะ ว่าจะต้องให้นั่งมาด้วยกี่รอบถึงจะจำทางได้ Grocery ที่นี่เขาใหญ่มากเลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็ออกมาซื้อของซื้อเนื้อแค่พอกินกันประมาณ 2-3 วันนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากจะซื้อไว้เยอะ อีกไม่กี่วันเราก็จะเดินทางกลับไทยกันแล้วค่ะ กึ๋นไก่เครื่องในไก่เขาก็มีขายกันนะคะทุกคน เอาไว้รอบหน้าจะซื้อไปทำผัดกะเพรา เดินเข้ามาข้างในช้อปปิ้งเราก็เพิ่งจะรู้นะคะทุกคนว่าเรแกนไม่ได้ใส่รองเท้า ฝรั่งก็ดันลืมใส่รองเท้าให้ลูกนะ ยังดีที่ว่าข้างในเนี้ยมันอุ่น แต่ข้างนอกอะอากาศจะเย็นๆ เราจอดรถไม่ไกลจากทางเข้านะคะ นี่คือของทั้งหมดที่กิฟซื้อวันนี้นะคะ ทุกคน กิฟก็ซื้อแค่พอกินเนาะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเราก็จะกลับไทยกันแล้ว แล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือราคาค่ะ ถ้าอยู่ที่แคลิฟอร์เนียบอกเลยว่าหมดเป็นร้อย แต่ว่าที่นี่ 46 เหรียญกว่าๆเองทุกคน เห็นไหมทุกคนที่กิฟบอกว่าค่าครองชีพมันต่างกัน ที่เนี้ยซื้อของในปริมาณที่เท่ากัน แต่ว่าราคาถูกกว่าเยอะเลยค่ะ เรากลับมาถึงบ้านก็ตั้งใจว่าจะพาลูกออกไปเดินเล่นกันนะคะ วันนี้อากาศดีมีแดดค่ะทุกคน แต่ดูจากการแต่งตัวของฟิโอน่าแล้ว ถึงมีแดดก็ใช่ว่าจะทำให้อุ่นขึ้น เราเดินออกจากบ้านกันได้ไม่เท่าไหร่ ก็ต้องเลี้ยวกลับเข้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันหนาว ที่นี่หิมะก็เริ่มละลายหมดแล้วล่ะทุกคน คิดว่าถ้าพอเรากลับมาจากเมืองไทยอากาศก็จะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มนุษย์แม่ก็รอแค่ว่าวันไหนอากาศดีมีแดดนะ ก็จะพาเด็กๆออกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกันสักทีนะคะ คืนนี้สามีก็บอกว่าจะพาลูกๆเข้านอนเอง กิฟก็เลยมีเวลามานั่ง ชิลๆกินก๋วยเตี๋ยวผัดนะคะ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทำผัดไทย แต่ว่าไม่มีถั่วงอก เลยได้เมนูเส้นเล็กผัดใส่ไข่แล้วก็กะหล่ำปีมาแทนค่ะทุกคน
เวลาที่ลูกสองคนหลับบ้านก็ช่างสงบสุขแล้วก็เงียบอะไรขนาดนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย